อัปเดตนะคะ ก็คือตอนนี้มีแบบที่นั่งทานแล้วนะคะไก่ฉ่ำมากเลย
แล้วนะคะเหลือแค่นี้แล้วค่ะ
โอ้ แหมทอดกันสดๆร้อนๆ
ขนมปังเหลือรสเดียวแล้วจ้าหมดแล้วแล้วก็
และที่สำคัญ 20 บาทมันคือแบบมันถูกมาก
ตอนนี้เหลือบานอฟฟี่ค่ะ เหลือกาแฟ
เอา3ถุงครับ น้ำลำไยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่ที่โกดังพี่ญาคนรุมนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนจะหยุดยาวช่วงสงกรานต์นะคะ ก็เลยจะมาตุนของกินที่โกดังพี่ญาคนรุมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีร้านไหนเปิดบ้างนะคะ แล้วก็จะลองชิมว่าขนมอร่อยไหมอาหารอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ ตามไปเลย อากาศร้อนเหมือนเดิมค่ะ อัปเดตนะคะ ก็คือตอนนี้มีแบบที่นั่งทานแล้วนะคะ นี่ดูซะก่อน ไม่ได้มาหลายวันค่ะ ข้าวมันไก่ ขอลองข้าวมันไก่
รับที่กล่องครับ ข้าวหอมไก่นุ่ม
เอาข้าวมันไก่กล่องนี้กล่องหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้กล่องหนึ่งค่ะ ข้าวมันไก่น่ากินมาก กล่องละเท่าไหร่คะ
กล่องละ30 บาทค่ะข้าวมันไก่หน้ามอ
30 บาทเท่านั้นค่ะ
ติดตามได้ในเพจและ
โอ้
YouTube นะพี่สอนสูตรฟรีเลย
เคยดูใน Facebook ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ จะหมดแล้วนะคะเหลือแค่นี้แล้วค่ะ
ไก่ฉ่ำมากเลย โอ้ย ขอบคุณค่ะ
รับกี่กล่องดีคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูรีวิวไปแล้ว ของหวาน ของหวานน่าทานมากเลยค่ะ น้ำผลไม้ ข้าวกะเพราปลาหมึก รีวิวไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวขอลองใหม่ๆ ข้าวหมูอบ อันนี้รีวิวไปแล้วหมูสเต๊ะ หมูสเต๊ะรีวิวไปแล้วอร่อยมาก ห่อหมกก็อร่อยมาก รีวิวไปแล้วนะคะ ขอลองเต้าหู้ทอดค่ะ เต้าหู้ทอดกล่องหนึ่งค่ะ เท่าไหร่จ๊ะ โอเคครับ นี่น่าทานมากเลยเต้าหู้ทอดเต้าหู้โพธาราม ขอบคุณค่ะ เนี่ยทอดกันสดๆร้อนๆ ขอบคุณค่ะ ขนมปัง นี่เดี๋ยวขอ นี่ขนมปัง ขนมปังหมดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะ
พี่คะลูกค้าใคร นิดเลย มาไว้เลยนะ
ปังช็อกโกแลต
เอานะค่ะ
เหลือแค่นี้เหรอคะ
ขนมปังหนูเหลือรสเดียวแล้วจ้าหมดแล้ว แล้วก็หน้านี้หนูเหลือเท่านี้นะเป็นโปร10แถม1 นะจ๊ะ
ครับ ขนมปังมีโปรไหมคะ
ขนมปังไม่มีโปรจ้า
โอเคค่ะ
มีแต่โปรละช่องแต่ละช่องหนูหมดไปแล้วนะจ๊ะ ขนมปังหนูเป็นรสช็อกโกแลตด้วยนะ แล้วก็เป็นไส้ช็อกโกแลตฉ่ำๆเลยจ้ะ
ตอนนี้ที่สาขาสตรีวิทย์ยังมีไหมคะ
ตอนนี้เหรอ
ขนมอ่ะใช่
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
อยากได้เอแคร์
แอร์แคร์หมด
ขอบคุณครับ
แอร์แคร์หนูไม่แน่ใจเลยแอร์แคร์ที่นี่ไม่ได้มาเลยค่ะวันนี้ เมื่อวานหนูจัดโปรแอร์แคร์ที่นี่นะ
อ๋อ โอ้ย เสียดายมากเลยค่ะ
ลองโทรถามดูก่อนก็ได้ค่ะพี่ มีเบอร์ไหมเอ่ย
มีหนูไม่มีเบอร์
หรือจะไม่มี จ้า125นะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่ปังเนยสด ไส้ทะลัก คนแบบว่าไม่เยอะมากขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดินแบบว่าชิลๆค่ะคนไม่เยอะ ขนมถ้วย ขนมถ้วยรีวิวไปแล้ว นี่มีคุกซอสรีวิวไปแล้วนะคะ อร่อยมาก ผัดไทยรีวิวไปแล้วอร่อยมากผัดไทยอร่อยมาก หมดไปหลายร้านแล้ว วันนี้อยากกินแกงเขียวหวานไม่มา ไก่ ไม้เท่าไหร่คะ
20จ้ะ
เอา2ไม้ค่ะรีวิวไปแล้วอร่อยมาก
อร่อยนะ
อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ <laughs>
ที่ลูกค้ากินแล้วบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยแบบว่าตราตรึงใจ คือแบบว่า
แม่ค้าก็ดีใจค่ะ
กินแล้วแบบว่าตาลุกวาวเลยค่ะ
ไม่ต้องใช้จิ้มเลยเนาะ
ใช่ค่ะมันคือมันเข้มข้นมาก
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลย บางเจ้าต้องมีน้ำจิ้ม
ใช่ และที่สำคัญ 20 บาทมันคือแบบมันถูกมาก ไปกินหมูแผ่นดีกว่า ไม่มีอ่ะแกงเขียวหวาน นี่ไงหยุด อยากกินมากเลยแกงเขียวหวานกะทิเข้มข้น กันเลย
แล้วจ้า หมดแล้ว
หน้าเด็ดๆหมดนะด้วย
อุ้ย ไหนขอ20 ชิ้นจะไปทำบุญ
เหลือแค่นี้แล้วหนูแถมสองนะคะ
เนี่ยเห็นไหม เหรอแถมสอง
ใช่ 10 ฟรีหนึ่งเลยค่ะ วันนี้มันจะหมดแล้วค่ะ
อ๋อ10 ปีหนึ่งโอเคมีหน้าอะไรบ้างอ่ะ
ตอนนี้เหลือบานอฟฟี่ค่ะ เหลือกาแฟ เหลือเผือกใบเตย สตรอเบอรี่ค่ะหมดแล้วค่ะ
แล้วที่เป็นฝอยทองเนี่ยอะไร
อันนั้นเป็นกาแฟค่ะ
เนี่ย โอ้ก็พี่ถึงว่าจะมาแต่เช้าแล้วรู้ว่ามันหยุดหลายวันไง
ใช่หมดแล้ววันนี้คนเหมาไปเลี้ยงเยอะนะคะ
อันนี้อะไรมันม่วง ก็เนี่ยพี่จะไปทำบุญ เอา 20 ชิ้นหรอพี่ไม่มีเบอร์ปอน
ถ้าพี่ไปทำบุญพี่โทรสั่งล่วงหน้าได้ เดี๋ยวพี่จดเบอร์ปอนไปได้เลยค่ะ
เออเออ
อันนี้รสอะไรคะ
อันนั้นเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวการ์ตูนเป็นช็อกโกแลตทานได้ค่ะ
อันเนี้ย
เหมือนกับสตรอเบอรี่ค่ะ
อันนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็นบานอฟฟี่นะคะ ข้างล่างเป็นแครกเกอร์นะคะ
เกือบไปแล้วเนี่ยถ้ามาช้าอดเลยแช่เย็นได้ใช่ไหมใช่
ตอนแรกจะกลับแล้วใช่เย็นได้
สองสาม
ลองชิมนะคะ เจ้านี้อร่อยมาก
ต้องลองทานค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมจอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ค้าน่ารัก อุ้ย อ๋อไม่ใช่ นี่หมูแผ่นหมูแผ่น หมูแผ่นขายยังไงคะ
35 3ถุงร้อยเลยจ้า
เอา3ถุงครับ ขอบคุณค่ะ ไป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 กัน น้ำอ้อยปะคะ
อ้อยห้าแถมหนึ่ง
ไหน น้ำอ้อยค่ะ น้ำอ้อย เอาน้ำอ้อย2ขวด
จ้า
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ปกติมันจะมีแคบหมูใช่หรอวันนี้ไม่มีอะแคบหมูอด ตรงนู้นไม่มีอะค่ะ ตรงนู้นเป็น น้ำพริก เดี๋ยวเดินไปดูนะคะ ตรงนู้นเป็นอะไร ไม่มีแคบหมูอยากกินแคบหมู ข้างในเป็นน้ำพริก หมูยออุบล อันนี้ต้องไปนึ่งเอง เอาปะคะ น้ำไหมคะน้ำไหมคะ ว้าว เปลี่ยนป้ายใหม่ อุ้ยถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า อุ้ยสวยจังเลยอ่ะอาณาจักรพี่ญาคนรุม น้ำเปลี่ยนป้ายใหม่นะรอถ่ายรูป ถ่ายกับป้ายสวยจัง เร็วๆๆๆๆ ไม่มีชามะลินะคะ มีน้ำลำไยค่ะ จะทานหลายรอบแล้วค่ะ วันนี้ได้สมปรารถนา ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อเลยค่ะ ไปรีวิวกินกัน เดี๋ยวรู้ว่ามีที่นั่งไหม พร้อมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะโหวันนี้ได้ที่นั่งแบบดีมาก ถึงแม้อากาศจะร้อนแต่ก็สู้นะคะ เราเริ่มจากอันนี้กันเลยค่ะข้าวมันไก่โอ้ my god ข้าวมันไก่หน้ามอค่ะดังมากเลยนะ ใน Facebook นี่แบบว่า แชร์กันให้กระจายนี่ ไก่เขาฉ่ำอยู่นะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ มีช้อนหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมีช้อน หิวหิว นี่น้ำจิ้ม หน้าตาเข้มข้นนะคะ ราดไปเลยค่ะ ราดไปเลย พร้อมค่ะ มีลมเบาๆค่ะคลายร้อน นี่ ของละ30 บาทไม่มีแล้วนะคะ ดูไว้ก่อน ดี ดีมาก ดีจริงๆ ไก่ฉ่ำ นุ่มข้าวนุ่มข้าวหอมดีอ่ะ คือมัน ความอร่อยมันยิ่งกว่า30 บาทอ่ะ จริงๆ น้ำจิ้มดีมาก เข้มข้นอร่อย อร่อยอ่ะ อร่อยจริง เต้าหู้ทอดโพธาราม แล้ว กล่องนี้25 บาท กล่องใหญ่มาก เต้าหู้ชิ้นใหญ่มากมีน้ำจิ้มให้ด้วย ดีมาก ดูภายนอกแล้วคือแบบเต้าหู้เนื้อแน่นมาก ขออนุญาตนะคะ นี่ เจ้าจอร์จ นี่ น้ำจิ้มแบบว่าสุดๆไปเลย โอ้ยเต้าหู้ใหญ่ น้ำจิ้มก็ถ้วยใหญ่มาก อุ้ยคำนี้อาจจะดูแบบ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ หอม เต้าหู้ มีความเนื้อแน่น แต่ว่ามีความนุ่ม คือมันอร่อยและหอม น้ำจิ้มเขาดีมาก เผ็ด เผ็ดไม่มาก เข้มข้น คือมันดีอ่ะ ชิ้นเขาใหญ่มากเลยนะทุกคน นี่ อร่อยอ่ะ ดูซะก่อน หัวเธอไม่มีงกกันเลยค่ะ อร่อยอ่ะ หอยย่าง20 บาท ร้อนๆเลย ไก่นี้อร่อยมากเลยนะ รีวิวไปแล้ว EP 1 ภาค 1 เดี๋ยวเราจะมาชิมซิหลังจากที่เราห่างหายไปนานเราจะมาดูซิว่าความอร่อยของเขา จะลดเลือนลางไปหรือเปล่า หรือว่าจะอร่อยเหมือนเดิม ขออนุญาตกัดเลยนะคะ ดี คือแบบ ชิ้นใหญ่มากอ่ะ ซอสของเขาดีจริงๆเลย แล้วดูการย่างของเขานะ หนังเขาแบบ กรอบดีมาก นุ่มอ่ะ ลืมถามเขามีข้าวเหนียวเปล่า อร่อยอ่ะ ดีมาก เขาหมักยังไงให้มันนุ่มเนาะ ดี ดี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  การันตีแล้วว่าอร่อยเหมือนเดิม อร่อยมากเหมือนเดิม ไม่ใช่อร่อยธรรมดาอร่อยมากเหมือนเดิม เราต้องไล่จากของคาวไปของหวาน เฮ้ย หมูแผ่นหมูแผ่นพี่ญาคนรุม ห่อละ35 บาท3 ห่อ 100ค่ะห่อใหญ่มาก ทอดกันสดๆร้อนๆตอนนี้เรามาถึง ตอนที่เรามาถึงที่นี่ประมาณ ยังไม่บ่ายโมงอะของแบบเริ่มหมดแล้วอะ วันนี้เปิดวันสุดท้ายนะคะ พรุ่งนี้หยุดยาวสงกรานต์ ขอให้ทุกคนที่ไปเที่ยวสงกรานต์นะคะ เที่ยวสงกรานต์กันอย่างมีความ สนุกสนานแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมาไม่ขับนะคะ ง่วงก็อย่าขับค่ะต้องแวะนอนที่ปั๊ม มาชิมว่ามันกรอบไหม มันใหญ่มากเลยอ่ะ ดี ทน ทำตรงนี้ นั่งดูซีรีส์ช่วงที่หยุดสงกรานต์นะคะแป๊บเดียวหมด อร่อยมาก หอมไม่มีกลิ่นเหม็นหืนไม่มีกลิ่นเหม็นน้ำมันคือแบบหอม อร่อย อร่อยมาก ดีอ่ะ สุดยอด เยี่ยม ถูกอ่ะ อร่อยมากเลย น้ำลำไยซะหน่อยแน่ สดชื่นมาก หวานน้อยหวานน้อยอร่อยมาก ไม่จืดนะคะ หอมกลิ่นลำไย อร่อยหวานน้อยชื่นใจมาก นี่ ปังเนยสดอันนี้เป็นตัว triple choc นะคะแล้วจะมีอีกรสหนึ่งเป็นฮอกไกโดค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามาไม่ทันนะคะ ห่อใหญ่ๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม25 บาทเท่านั้น สุดยอดเลย เล็งมาหลายรอบนะคะ แต่คือแบบว่าเวลาปกติมารอบอื่นๆอ่ะคือแบบเราของกินเราเยอะมากแล้วเราแบบเราไม่ไหวแล้ว รอบนี้แบบจังหวะดีมากค่ะ นี่ได้ลองแล้วดูจากรีวิวแล้วแบบว่าคือแบบไส้มันทะลักแบบ ปริ้นออกมาเลยนะทุกคน ดูน้ำตาลไอซิ่งของเขาสักก่อน ตัวนี้เป็นรส triple choc นะคะกล่องละ25 บาท ดูขนมปังนุ่มเลยอะนุ่มมากอะสัมผัสได้ถึงความนุ่มดูช้อนลงไปสิ มันนุ่มแบบ ดูซะก่อน โอ้ย ไส้เขา ขนมปังนุ่มมากเลยอ่ะเอาแล้วเตรียมตัว ดีดี ดูไส้เขา พระเจ้ามันทะลักแบบ ขนมปังนุ่มมากอร่อยมากเลย อันนี้คือสารภาพเลยนะว่า ความคิดแรกเลยนะที่คิดเอาไว้นะช็อกโกแลตก็คือความคิดแรกก็คือคิดว่ามันจะหวาน คิดว่ามันจะหวานแสบคอนะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะ คือมันแบบมันลงตัวมันไม่หวานแสบคอนะมันมีความหวานของช็อกโกแลตแล้วก็มีความขมตัดกัน มันละมุนอะ แล้วที่สำคัญนะสัมผัส เขาเรียกว่าอะไรอะสัมผัสแรกคือเรากินอะขนมปังเขานุ่มมาก คือแบบว่า25 บาทขายได้ไงเนี่ย อร่อยอะอยากลองฮอกไกโดเลย อยากลองเอแฮด้วยวันนี้มาไม่ทัน หมด ดีมากเลยอ่ะ triple ช็อกโกแลต โอ้โห ไม่ว่าจะตัดไปตรงไหนทุกมุมนี่คือไส้ปิ้นหมดเลยทะลักออกมาอย่างนี้เลยนะ อร่อยอ่ะ ทางร้านเขาแนะนำว่า ถ้าแช่เย็นนะ มันจะฟินกว่านี้อีกมันต้องฟินกว่านี้แน่นอน อร่อยมาก ดีมาก สถานีต่อไปค่ะ เค้กจ๋อเบเกอรี่เจ้านี้ก็ดังไม่แพ้กันนะ นี่เค้กหน้านิ่มนะคะที่ร้านนี้เขามีเค้กแบบหลากหลายหน้ามาก จริงๆแล้วตั้งใจวันนี้อยากกินเค้กกล้วยหอม เพราะว่าเมื่อวานเราดูไลฟ์สดแต่ว่า มาไม่ทันเค้กเขาเหลือน้อยมากแล้วแบบ ตอนเราไปซื้อแบบมีคุณพี่ท่านหนึ่งเขา เหมาไปทำบุญนะ20 อันนะ ขายดีมากเลยอะ อันนี้เป็นบานอฟฟี่นะคะ นี่ จากที่ถามพี่เจ้าของร้านนะคะ ข้างล่าง ลองดูสิ อ๋อ ข้างล่างเขาจะเป็นแครกเกอร์แบบนี้ สุดยอด ดีงามพระราม 8อะทุกคน มา เตรียมตัว หอม หอมกลิ่นกล้วย
ตา
อธิบายไม่ถูกเลยอ่ะ คือ จากที่ความคิดของเราจะคิดว่า ขนมที่มันชิ้นราคา10 บาทอ่ะ มันจะต้องแบบว่า มันจะไม่รู้จะพูดยังไงว่าคือแบบ อันนี้คือมันอร่อยอ่ะ มันไม่ควร10 บาทอ่ะ คือแบบ เขา ตัว แครกเกอร์ตัวครีมเขาทำได้ละมุนมากเลยนะ มันไม่ได้แบบว่าเลี่ยน แล้วคือหอมกล้วยมาก แครกเกอร์เขาแบบ มันแบบเข้มๆ มันตัดกันแบบดีอ่ะ มันดีจริงๆอ่ะ อร่อย ซื้อมาหลายรสเลยค่ะ มีนี่ อันนี้เป็นบานอฟฟี่นะ มีกาแฟ แล้วก็มีตัวสตรอเบอรี่ นี่สตรอเบอรี่ทำน่ารักมากเลยคือแบบ เก่งอ่ะเขาคิดเก่งมากเลยอ่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นการ์ตูนนี่คือเป็นช็อกโกแลตนะคะ ทานได้นะ เก่งมาก
เขาตามเขาอ่ะถ้าเกิดมีที่เป็นมากเขาก็
อร่อยสุดยอด ดีมาก วันนี้แบบดีดีดีอร่อยทุกร้าน การันตี confirm ค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคน สงกรานต์ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เดินทางปลอดภัย นะคะ ลืม เห็นไหม น้ำอ้อยลืมได้ยังไงเนี่ย20 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน
สีแดงเนี่ย
แต่ว่า มันแกะยากหน่อย ปิดจบ สุดท้ายวันนี้ค่ะน้ำอ้อย นี่
สีแดง
เข้มข้น น้ำอ้อยธรรมชาติหวานชื่นใจดีมาก ดีจริงๆโอ้ยฟินอ่ะ อร่อยมากเลยทุกคนวันนี้ happy อีกแล้วค่ะ อร่อยทุกร้านดีมากทุกร้าน ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะขับ รถนะคะ ด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้ สงกรานต์นี้นะคะ ให้ทุกคน พักผ่อนนะคะ พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เดี๋ยวกลับมาทำงานโกยเงินโกยทองกันต่อนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ เฮงๆร่ำรวยนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ในการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ว่าใครที่เคยมาร้านพี่ญาคนรุมแล้วนะคะแล้วชอบร้านไหนนะคะ ชอบทานร้านไหนแล้วก็ถูกใจร้านไหนนะคะ หรือว่าอยากจะแนะนำให้ลองทานร้านไหนก็แนะนำเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเฮงๆร่ำรวยทุกคนนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย